เมื่อเช้านี้เกิดเหตุการณ์รถทัวร์คว่ำนะครับพลิกล็อกกันถล่มทลายเลยนะครับ ทุกๆคน เกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆคอกีฬาทุกคนและครีเอเตอร์ที่ชอบอาเรื่องของกีฬาฟุตบอลนะครับ เมื่อเช้านี้ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น เพราะว่านี่แหละครับเกิดเหตุการณ์แบบโอ้โหช็อกคนทั้งโลกไม่น่าเชื่อครับ ก็คือ เมื่อเช้านี้มีการแข่งขันฟุตบอลอ่าฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ คู่แปดโมงเช้าระหว่างเจ้าเรือใบสีฟ้านี่แหละครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับทีมดังจากซาอุดิอาระเบียคืออัลฮิลาล เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับพลิกล็อกถล่มทลาย นะครับอัลฮิลาลสามารถคว่ำเจ้าเรือใบสีฟ้าได้ ด้วยสกอร์ สี่ต่อสาม นะครับโอ้โหเหตุการณ์ในแมตช์นี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าอัลฮิลาลเนี่ยเข้ารอบมาด้วยการเสมอสองชนะหนึ่งนะครับมีอยู่ห้าแต้มนะ แมนซิตี้ชนะมาสามแมตช์รวดเลยนะครับในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยมีอยู่เก้าแต้มเต็มๆแต่มาเจออัลฮิลาลแล้วพอมาดูเหตุการณ์เล่นจริงๆแล้วนะอัลฮิลาลเนี่ยเล่นดีมากเมื่อเช้านี้นะครับแข็งแกร่ง นะฮะ ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยทุกคนอ่ะเซียนผมเชื่อเซียนทุกสำนักบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยเป็นต่อหลายช่วงตัวเลยนะครับ แต่พอมาดูเกมการแข่งขันกันจริงๆแล้วครับไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับ อัลฮิลาลเล่นดีมากครับ นะครับ เปิดเกมมานะครับ ครึ่งแรกแมนซิตี้นำไป หนึ่งศูนย์ นะครับครึ่งหลังมาอัลฮิลาลตีเสมอนะครับจากนั้นก็แซงนำจากนั้นแมนซิตี้ก็ตีเสมอ แล้วก็อัลฮิลาลขึ้นนำอีกฮะแมนซิตี้ก็ตีเสมอจนมาต่อเวลานะครับจนถึงเหตุการณ์ต่อเวลาพิเศษหนึ่งร้อยยี่สิบนาที ผลสุดท้ายอัลฮิลาลสามารถสามารถ คว่ำแมนซิตี้ได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสามไม่น่าเชื่อเล่นดีด้วยนะครับแมนซิตี้มีปัญหามากในแนวรับเวลาขึ้นเกมบุกนะครับก็ยังเป็นจุดอ่อนที่เป๊ปจะต้องแก้ไขต่อไปนะครับนะฮะในสำหรับทัศนะส่วนตัวแล้วผมในฐานะแฟนแมนซิตี้เนี่ยผม ผมมอง ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วครับกลับมาถึงซีซั่นนี้ผมว่า ประตูของแมนซิตี้ในทัศนะส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะสไตล์แบบนี้ผมว่าช่วยช่วยทีมไม่ได้มากนะ ทำไมเขาได้เป็น ไม่รู้เหมือนกันเป๊ปเขาให้ยืนมือหนึ่งผมก็ว่าเออก็แล้วแต่นะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยประตูที่ผมอยากได้นะในฐานะแฟนของ แมนซิตี้นะผมอยากได้มาร์ติเนสของแอสตันวิลล่านะเป็นประตูที่แบบ มันดูยังไงมีความกระตือรือร้นมากครับ น่าสนใจมากประตูนี้ถ้าผมเป็นเป๊ปเนี่ยผมยังไงผมก็ต้องซื้อตัวนี้ให้ได้นะครับโอเคในเกมกีฬาเขาว่าอะไรแพ้กันไปเรียบร้อยแล้วก็มาอีกคู่หนึ่งนะครับโอ้โหนี่ก็ล็อกถล่มทลายเหมือนกันนะครับโอ้โหก่อนแข่งในอินเตอร์มิลานเนี่ยกับฟูมิเนเซ่เนี่ยนะโอ้โห อินเตอร์เนี่ยนะเป็นต่อ หนึ่งช่วงตัวก็ว่าได้นะครับซึ่งผมก็บอกแล้วเมื่อวานเนี่ยผมรายงานว่าอินเตอร์น่าจะยากนะเกมนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ อาจจะเสมอได้หรือแพ้ชนะกันได้ก็แค่เบียดแต่ผลสุดท้ายนะครับฟูมิเนเซ่สามารถคว่ำอินเตอร์ได้นะครับเป็น สองประตูต่อศูนย์ซึ่งผมก็วิเคราะห์ไว้แล้วว่าอินเตอร์นักเตะเล่นดีก็จริงอยู่แต่แก่มาก แล้วก็กรามศึกของยูโรมาก็พักน้อยนักเตะอายุมากนะครับ แล้วก็พอเกมแข่งขันออกมาแบบนี้เราก็ได้ หก ทีมที่จะเข้าไปสู่ แปด ทีมสุดท้ายในรอบนี้แล้ว ก็มีทีมอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะบอกแล้วมีพาเมรัสนะครับมีบาเยิร์นมิวนิกมีเชลซี มีปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็เมื่อคืนมีอัลฮิลาลแล้วก็มีอ่าฟูมิเนนเซ่นี่แหละครับฟูมิเนนเซ่ก็ หก ทีมเหลืออีก สอง ทีมคืนนี้นะครับ คืนนี้อย่าพลาดเลยสำหรับคอบอลคอกีฬานะครับสำหรับรายการ ฟีฟ่าคลับอ่าเวิลด์คัพครั้งนี้นะครับซึ่งเหลืออีก สอง ทีมที่จะเข้าต่อไปคือ สอง คู่คืนนี้ ติดตามกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมารายงานให้ทราบนะครับว่าผลเป็นยังไงก็ใครเป็นคอบอลก็ตามเชียร์กันต่อไปสำหรับเพื่อนๆที่เป็นครีเอเตอร์ก็สามารถรับฟังได้นะครับ มันเป็นกีฬาที่ฮิตที่สุดระดับโลกเลยนะครับเป็นกีฬาที่ติดอันดับหนึ่งของโลกก็ได้กีฬาฟุตบอลมีทุกพื้นที่ทุกประเทศทุกจังหวัดนะฮะ นะครับยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกทีนะครับ